จะ working นะคะวันนี้ ในสระเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ ที่เขาเอาไว้สัตว์ค่ะ <laughs> วันนี้เขาเปิดนะคะ มีกลิ่นออกมาด้วย <laughs> แฟนบอกถ้าคุณเข้าไปนะคุณนั่งข้างหลังเลยนะ แล้วก็เปิดกระจกเลยเวลากลับบ้านนะคะทุกคน <laughs> ก็เปิดโรงนานะคะโรงนาเอาไว้วัวประมาณ30ตัวได้นะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ บรรยากาศวันนี้ฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะคะ ฝนลงเม็ดนิดหน่อย เราก็พาทุกท่านมาเล่นกับน้องหมาต่อนะคะ <laughs> น้องหมากับน้องแมวนะคะเอ้ย come on come on อยากเล่นนะคะเขาอยากเล่น เขาอยากเล่น อ้ยา <laughs> Where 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 <laughs> Come in come in come here come here one more time yeah okay one more time one more time <laughs> โอ้ฝนเล็กน้อยนะคะฝนตกนะคะทุกคน เม็ดฝน ฝนตกค่ะฝนตก วันนี้หิมะไม่ตกวันนี้ฝนตกนะคะ ดูหน้าบ้านสูงมากๆเลย <laughs> หิมะสูงมากเลย ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งของจังหวัดหนึ่งนะคะที่อากาศค่อนข้างจะหนาวนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นภูเขา ข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะเป็นภูเขา ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ทำให้อากาศจะหนาวกว่าข้างล่างนะคะ ข้างบน อากาศจะหนาวกว่าข้างล่าง ความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างเลยก็ประมาณ 4-5 องศา ถ้าข้างบนจริงๆเลยก็หนาวกว่านี้อีกนะคะ หนาวกว่านี้อีก วันนี้เราจะพาทุกท่านขึ้นไปดู เขาเล่นสกีกันนะคะทุกคน จะพาทุกคนไปเล่นสกีกัน นี่คือวิถีชีวิตของ คนขั้วโลกเหนือนะคะ เขาจะมีความสุขกับทุกๆหน้าเพราะว่าเขาต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ <laughs> ประตูเราก็ต้องปิดกั้นปิดไว้นะคะ ปิดไว้ น้องหมาน้องแมวจะได้ไม่ออก แต่แมวก็ออกได้นะคะหมาออกไม่ได้ค่ะ โรงนาตอนนี้ก็มีกลิ่นนิดหน่อยนะคะ <laughs> มีวัวอยู่30กว่าตัวค่ะ เราจะไม่เข้าโรงนา ข้างล่างนู้นก็จะสามารถเล่น สกีได้นะคะทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นเนินลงไป เป็นเนินลงไป สามารถที่จะเล่นสกีได้ ดูทางนู้นสิคะ ตรงนู้นเห็นไหมคะ ที่มีไฟลิบๆนู่น ตรงนู้นล่ะคือที่เขาเล่นสกีค่ะ พื้นที่ตรงนี้คือออกทีวีบ่อยมากนะคะทุกคน ออกทีวีบ่อยมาก ตอนนี้มือคุณป้าสายเปรี้ยวจะแข็งเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> อีกข้างหนึ่งไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ นู่นเลยค่ะ เป็นที่เล่นสกีนะคะทุกคน เห็นเว็บเว็บเว็บ คน เขาก็จะมาเยอะนะคะ ดูทะเลสาบ ใกล้ๆกันนะคะทุกคน ทะเลสาบเห็นไหมคะ ตรงดำๆก็จะเป็นน้ำนะคะ เราก็จะเห็นน้ำอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็น ไอ้นั่นหมดเลย นู่นเห็นไหมคะดำๆขาวๆตรงนู้น ตรงสะพานนู่นใต้สะพานก็จะเป็นน้ำเห็นสีน้ำอยู่นิดหน่อยนะคะ เห็นสีน้ำอยู่นิดหน่อย ตอนนั้นก็จะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ น้ำยังกลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะ หนาวหรือไม่หนาวก็ดูกันเอาเองนะคะ นี่คือวิถีชีวิตของ คนเมืองหนาวนะคะ เมฆเยอะนะคะวันนี้หมอกทะเลหมอกไม่ต้องไปไกลนะคะปกคลุมพื้นที่เต็มๆเลยนะคะทุกคน <laughs> จะเห็นฟาร์มเขาไหมคะ ข้างบนก็เป็นฟาร์มเขาเหมือนทางเราทางนี้นะคะ ถ้าเขามองมาทางเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเป็นฟาร์ม ที่นี่คือหน้าแล้งก็เป็นฟาร์มค่ะ หน้าแล้งที่นี่ก็จะเป็นฟาร์มนะคะทุกคน บ้านหลังนี้อายุมากกว่า 400 ปีนะคะทุกคน บ้านเก่าแก่ของตระกูลลูกเขยค่ะ บ้านเก่าแก่ของตระกูลลูกเขย เช้าๆมาแล้วก็จะเห็นรถกวาดหิมะวิ่งผ่านไปผ่านมา เขาจะกวาดหิมะนู่นไงค่ะ วิ่งไปแล้ว หมอกเต็มเลยใช่ไหมคะ <laughs> ทะเลหมอก เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านขึ้นไปบน ไปดูเขาเล่นสกีกันนะคะ เพราะเราจะกลับเย็นๆหลังทานอาหารเย็นกับครอบครัวนะคะ นู่นเลยค่ะรถกวาดหิมะริ้วๆๆเราก็จะเห็นแสงไฟเป็นประจำเลยนะคะรถกวาดหิมะ นี่คืองานที่เป็นงานหนักของพนักงานที่นี่เลยนะคะ24 ชั่วโมงค่ะ จะเป็นกะกะ ทำงานช่วงนี้เขาก็จะทำงานเยอะหน่อย กวาดหิมะ นั่นฟาร์มเขาเลยค่ะฟาร์ม ทะเลหมอก ข้างบนนู้นยังสูงไปอีกเยอะอยู่นะคะ บนนู้นยังสูงอีกเยอะ เขาจะมีโรงแรมมีรีสอร์ทอะไรเยอะแยะเลยนะคะบนเขา คนจะมาหน้าหิมะเยอะหน้าสกีเยอะค่ะ เพราะกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เขาจะเล่นก็คือเล่น สกีนะคะ เป็น นอร์เวย์เป็นคนเล่นสกีเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูจากสถิตินะคะดูจากสถิติของนักกีฬานะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกการติดตาม หวังว่าจะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจะหาความสวยงาม มาฝากทุกคนนะคะ กับชีวิตคนขั้วโลกเหนือค่ะ คนนอร์เวย์ ขั้วโลกเหนือ